มีผมแห้งชี้ฟู ไม่ต้องกลัว เซรั่มหมักผมตัวนี้ช่วยคุณได้ ให้คุณทำทรีทเมนต์ผมที่บ้านได้เลย ตอนนี้มีราคาพิเศษถูกมาก หากคุณไม่พอใจกับผมของคุณแล้ว คุณต้องใช้เซรั่มนี้ให้ผมนุ่ม ความจุมาก หนึ่งขวดก็เพียงพอสำหรับทั้งปี ทุกครั้งหลังจากสระผม ใช้เซรั่มนี้กับผม หลังจากเป่าแห้งแล้วผมจะเรียบและเงางาม มีออร่า สวยขึ้น มั่นใจขึ้น ถ้ามีปัญหาเรื่องเส้นผม ต้องลองนี่เลย ไม่โกหก ของดีขนาดนี้ ถ้าใช้แล้วไม่ได้ผล มาหาฉันเลย
อย่าใช้ครีมนวดอีกต่อไป สารอาหารจะหายไปทันทีเมื่อล้างออก ตอนนี้ใครๆ ก็ใช้ครีมนวดผมแบบไม่ต้องล้างออก ไม่ต้องล้าง ทาโดยตรง เพื่อล็อกสารอาหารเข้าสู่เส้นผม ผมสวยและเรียบเนียนหลังเป่าแห้ง เนื้อโลชั่นแห้งสบายไม่มันเยิ้ม หลังใช้ 1 สัปดาห์ ผมนุ่มสลวยเป็นเงางาม
อย่าใช้ครีมนวดอีกต่อไป สารอาหารจะหายไปทันทีเมื่อล้างออก ตอนนี้ใครๆ ก็ใช้ครีมนวดผมแบบไม่ต้องล้างออก ไม่ต้องล้าง ทาโดยตรง เพื่อล็อกสารอาหารเข้าสู่เส้นผม ผมสวยและเรียบเนียนหลังเป่าแห้ง เนื้อโลชั่นแห้งสบายไม่มันเยิ้ม หลังใช้ 1 สัปดาห์ ผมนุ่มสลวยเป็นเงางาม